เอาดีกันนะผมวันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องตัวใหม่กันให้ดูนะครับเพราะผมเคยรีวิวไปคลิปหนึ่งนะคราวนี้จะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับผม ไอดีไลน์ tarstafan เหมือนเดิมนะครับผมมีแค่ ไอดีไลน์เดียวนะครับ tarstafan นะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จแบตในตัวนะครับก็จะมีรู เสียบชาร์จแบตอยู่3รูนะครับ ก็จะใช้ ตัวชาร์จตัวนี้นะ สายชาร์จตัวนี้นะ นี่เพิ่งถอดออกมา ก็เสียบรูละ 10-15 นาทีนะครับผม3รูนะ แค่ 10-15 นาทีก็เต็มแล้วนะครับ โอเคครับผมเราจะมาเปิดเครื่องกันเลยดิสวิตปิดเปิดนะครับผม จะมี ถ้าเลื่อนลงจะเป็นปิดนะถ้าเลื่อนขึ้นเป็นเปิดนะครับผมอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับผม ก็ ฟังก์ชันก็มีอะไรมากนะครับผมอันนี้ตัว เขาเรียกว่าไฟนิ่งไฟกระพริบนะนี่นะสังเกตนะ ไฟนิ่งกับไฟกระพริบนะ ไฟนิ่งไฟกระพริบนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับโวลต์นะครับ เป็นตัวปรับโวลต์นะครับผม ก็สามารถปรับโวลต์ลงได้นะแต่ใช้ไขควงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ไขควง เจอ นี่นะครับผม ก็ถ้าเกิดเหมือนเดิมนะที่ผมเคยบอกนะถ้าเกิดว่า หมุนทวนเข็มนะจะเป็นการปรับโวลต์ลงนะครับ นี่นะ ปรับโวลต์ลงนะครับก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะ อย่าลงประเด็นนะผมทำเป็นเขาเรียกว่าแนวทางวิทยาศาสตร์นะ นี่นะครับผม ก็ในนี้จะมีปุ่ม2ปุ่มนะครับผมปุ่มนี้ก็จะเป็นตัวที่ นี่นะ อันนี้เป็นโวลต์ ตัวแบตนะครับผม36นะอันนี้เป็นโวลต์ตัวที่เราปรับนะแต่ปรับเหลือ15นะครับผมโวลต์ขาออกนะ นี่นะครับผม นี่นะ นี่เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวปิดนะครับผมปิดตัวนี้นะปิดหน้าจอนะถ้าเกิดเราไม่เอานะปิดได้เลยนะแต่ว่าเครื่องยังใช้ได้ปกตินะเหมือนเดิมนะครับผม เครื่องยังใช้ได้ปกตินะเพียงแค่ว่าเราปิด หน้าจอแค่นั้นเองนะครับ นี่นะตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ก็เปิดดูได้นะครับเวลาไม่ใช้ก็ปิดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมฟังก์ชัน ตอนนี้ก็เสียบเสานะ เสียบเสานะครับอย่างนี้เลยนะครับ ก็เปิดเครื่องปุ๊บโอเคครับตอนนี้เราตั้งอยู่ที่15โวลต์นะ นี่นะ หมดไฟกระพริบนะนี่นะครับ15-16 โวลต์นะครับ ก็ปรับลงได้อีกนะครับ อยู่ที่ประมาณ12โวลต์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับประมาณ12โวลต์ นี่นะครับผม นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมฟังก์ชันก็ไม่มีอะไรมากนะตัวมีตัว ปรับโวลต์นะครับผมปรับไฟกระพริบนะครับแล้วก็ปิดเปิดเครื่องนะครับเวลาไม่ใช้ก็ปิดนะครับแล้วก็ ชาร์จแบตนะครับ3รู รูละ 10-15 นาทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม เครื่องก็ลักษณะนี้เลยนะครับ ชาร์จแบตในตัวนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็แนวทางทางวิทยาศาสตร์นะครับผม อย่าหลงประเด็นนะครับ นี่นะครับเหมือนกันครับเครื่องตัวนี้ ก็นี่นะครับเปิดเครื่องปุ๊บอันนี้โวลต์ขาออก34นะครับผม โวลต์ตัวแบต35นะจะต่างนิดหน่อยนะครับผมไม่ต้องไป วิตกกังวลอะไรนะครับนะเราจะปรับเหมือนเดิมนะ ปรับลงนะทวนเข็มนาฬิกา นี่นะครับผมปรับลงไปเลยนะ ปรับขึ้นปรับลงได้นะผมถ้าปรับขึ้นก็ตามเข็มนาฬิกานะแต่อย่าหมุนเกินรอบนะครับ ถ้ามันหยุดก็พอนะครับ นี่นะ19นี่นะครับ ไปนิ่งนะ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้ผมเครื่องไม่มีอะไรมากครับก็อย่างที่ผมบอกนะ อันนี้ปรับดูโวลต์ขาเข้านะโวลต์ในแบตนะแล้วก็โวลต์ขาออกนะ19ที่เราปรับนะ19.7 นะอันนี้ก็ปิดหน้าจอนะแต่ว่าเครื่องยังใช้ได้ปกติ นะเป็นแค่ว่าปิดตัวนี้เฉยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม เครื่องประมาณนี้เลยนะครับนี่นะ มันก็มีรูชาร์จแบต3รูนะครับ เนี่ยชาร์จครั้งหนึ่งก็อยู่ได้นานอยู่นะครับอันนี้ก็ ต่อเสานะ โอเคครับผมครับ ต้องการถามหรือว่าสนใจยังไงนะครับหรือว่าจะสอบถามเรื่องใดก็ ID Line นี้เลยนะครับ tarstafan ID Line เดียวนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผม มีอะไรก็ทักกันมานะครับ